เอ๊ะ ที่นี่มันที่ไหนกัน ทำไมฉันถึงมาอยู่ในป่าแบบนี้ เอ๊ะ อ้า ผึ้งน่ากลัวชะมัด เป็นความฝันที่แปลกชะมัดเลย ฉันคงเหนื่อยเกินไปสินะ นอนดีกว่า อีกไม่นานเดี๋ยวก็คงตื่นแล้ว อย่ามาล้อเล่นนะ ทำไมฉันถึงกลายเป็นต้นไม้ไปได้กันล่ะเนี่ย ฉันจำได้ว่ากินน้ำก่อนที่จะเข้านอนแล้วก็สำลักน้ำตาย นี่ฉันกลับชาติมาเกิดใหม่เหรอ ทำไมต้องมาเป็นต้นไม้ด้วยล่ะ โดยทั่วไปแล้วการกลับชาติมาเกิด จะต้องเป็นหนุ่มหล่อและมีฮาเร็มสาวๆไม่ใช่เหรอ แต่ฉันไม่มีแม้กระทั่งแขนขา น่าสมเพชชะมัดเลย ทำไมฉันถึงไม่มีร่างกายเหมือนคนอื่นๆ แต่ร่างกายเป็นต้นไม้โง่ๆแบบนี้กันล่ะ เดี๋ยวสิ จริงสิ ต้นไม้ไม่มีตา มีแต่มุมมอง ภูเขาพวกนี้สูง ต้นไม้มองเห็นด้วยงั้นเหรอ ไม่เคยคิดมาก่อนเลย ส่วนกลิ่นฉันไม่ได้กลิ่น แต่กลับรู้สึกมากกว่า ฉันมีประมาณ 50 ราก เยอะพอสมควรเลยแฮะ เหลือ 49 แล้ว โอ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บ หรือว่าจะนั่งนานเกินไปจนมันชา ควบคุมไม่ได้เลย ได้ยินเสียงคำรามของสัตว์ร้ายอยู่เป็นครั้งคราว ถ้าพวกมันมาทำร้ายฉันแล้วก็ ฉันคงต่อต้านไม่ไหวแน่ๆ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือนกหัวขอน มันสามารถฆ่าฉันได้เลยนะ เฮ้ เครื่องบินโบอิ้งเหรอ มันคือโลกสมัยใหม่ น่าจะเป็นยุคที่ฉันอยู่ด้วย ไอ้พวกผึ้งบ้า ทำให้ฉันตกใจแทบตายแน่ Double kill Double kill ตามที่คิดไว้เป๊ะเลย